สวัสดีค่ะ Guten Morgen เมืองเยอรมนีพี่น้อง แดดหนาว วันนี้แดดหนาวค่ะ เยอรมนีแดดหนาววันนี้-1 องศาถึง 8 องศาค่ะ จันจิลาสะใภ้เยอรมัน ขอฝากวิดีโอเมืองเยอรมันด้วยนะคะ สาวจันจิลาสะใภ้เยอรมัน คนอุดรธานีค่ะ เขามาอยู่เยอรมันได้ 20 ปีแล้วค่ะ วันนี้หนาวมากเลยพี่น้องจ๋า หนาวมาก เล็บเหมือนจะหลุดออกจากกัน ต้นไม้ก็ไม่มีใบแล้วพี่น้อง ทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกค่ะ ต้นไม้ไม่มีใบ <laughs> หน้าหนาว เวลาหน้าร้อนใบไม้ก็จะมีใบออกมาสีเขียวเหมือนเดิม ตอนนี้เขาผลัดใบเพราะว่าเวลาหิมะตกลงมาเขาก็จะร่วงออกหมดเลยค่ะ เห็นไหม เยอรมันหนาวมาก ดูนะ มีน้ำแข็งเต็มพื้นเลยค่ะ น้ำแข็งอะไรเยอะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามด้วยนะคะ เมืองเยอรมนี บ้านเขาเจ้าเป็นบ้านที่สะอาดดีมากเลยค่ะ